สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 30 มกราคมนะครับ ก็ยังมีฟุตบอลดีๆ มานำเสนอให้ถึง 4 คู่ด้วยกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ และช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางทีมงานได้สร้างสรรค์ให้ฟังกันนะครับก็ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ค่ำคืนประจำวันจันทร์ เรามาสรุปผลกันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้ราคาออกมาที่เสมอเนาะสกอร์สูงมาที่ 3 ลูกนะครับ ทางแอดก็ให้จิ้มไปทางไบรตันนะครับ ก็สามารถชนะลิเวอร์พูลได้ 2-1 นะ สกอร์สูงก็เจ้าไปนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งบุนเดสลีกานะครับเลเวอร์คูเซนกับดอร์ทมูลนะครับแหมไม่น่าเชื่อว่าฟอร์มในบ้านอันดุดันของเลเวอร์คูเซนจะมาโดนดอร์ทมูลยำเอาในเกมนี้นะครับ ก็พ่ายไป 2-0 นะครับ ก็บินนี้ก็แย่หน่อยครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับนาโปลีทีม อันดับ 1 นะเจอกับโรม่านะครับ ทีมอันดับ 5 ของตารางนะครับ วันนี้นาโปลีเนี่ยต่อมาที่ ครึ่งครบลูกนะครับ สกอร์สูงก็ 2 ลูกครึ่งนะ ก็แอดก็บอกให้จิ้มที่นาโปลีไปก็ยังได้ครึ่งนะครับ ส่วนสกอร์สูงก็กินเต็มกันไปนะ คู่สุดท้ายลาซิโอนะครับ เจอฟิออเรนติน่านะ ราคามาที่ลาซิโอต่อครึ่งลูกนะครับ สกอร์สูงเนี่ย2ลูกครึ่งนะฮะแอดก็ให้อยู่ลาซิโอนะครับ ก็เสียไปแต่สกอร์ต่ำเนี่ยก็ยังได้ตังค์อยู่นะครับ เรามาต่อกันในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 30 มกราคมนะฟุตบอลที่น่าสนใจก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆวันนี้นะ คู่แรกนะ เอฟเอคัพนะดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมจากลีกวันอันดับ 4 นะครับ เจอกับเวสต์แฮมนะ ทีมจากพรีเมียร์ลีกอันดับ 16 ของตารางนะครับ แล้วก็เราไปที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับอูดิเนเซ่ทีมอันดับ 7 ของตารางนะครับ เจอเวโรน่าทีมอันดับ 18 ของตารางนะครับ แล้วก็บินไปที่สเปนเนาะบียาร์เรอัลทีมอันดับ 5 ของตารางนะครับ เจอราโย่บาเยกาโน่ทีมอันดับ 9 ของตารางนะครับ คู่สุดท้ายเนี่ยเราบินไปที่โปรตุเกสกันเนาะวิตอเรียกิมาไรส์ทีมอันดับ 7 ของตารางนะครับ เจอชาเวสทีมอันดับ 8 ของตารางนะครับ เรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เอฟเอคัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับลีกวันอันดับ 4 นะครับ เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดลีกพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับ 16 นะ คู่นี้แข่งเวลาตี 2:45 นะครับ ความพร้อมของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมเนี่ยทางเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมนะมีแม็กซ์เวลล์คอนเนตนะครับมีเจียลูกาสคามักกานะครับแล้วก็มีแดนนี่อิงเนาะเรามาดูแผนการเล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านกันเลยเนี่ยดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็ในเมื่อไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บก็น่าจะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มนะลงฟาดฟันกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับส่วนเวสต์แฮมวันนี้มา ในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็ยังมี key man นะดีแคนไรท์นะครับ เบนรามานะแอนโทนิโอแล้วก็ที่ top form อยู่ช่วงนี้ก็เป็นเจอร์ราร์ดบอลเวนนะครับที่ซัดเอเวอร์ตันไปล่าสุดนี่คือ 2 ลูกกันเลยทีเดียวนะครับก็เรามาดูสถิติของทั้ง 2 ทีมนะมันต้องย้อนกลับไปนานหน่อยนะครับเมื่อ 12 ปีที่แล้วเลยนะในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับตอนที่ทั้งคู่เนี่ยตกชั้นไปนะก็เจอกันไป 5 ครั้งล่าสุดนี้เป็นดาร์บี้ชนะ2นะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยชนะไป3นะแต่มันนานละมันไม่น่าจะมีผลต่อการแข่งขันวันนี้นะครับเรามาดูฟอร์มดาร์บี้กันดีกว่านะ5นัดล่าสุดเนี่ยอยู่ในลีกวันเนี่ยมีลุ้นที่จะขึ้นมาแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้านะครับก็ชนะไป 5 นัดรวดกันเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นฟอร์มค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เล่นในบ้านนะ5นัดก็ยังฟอร์มดีชนะถึง 5 นัดรวดเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเวสต์แฮมนี่นัดล่าสุดก็ชนะเอเวอร์ตันไป2-0นะครับก็มีฟอร์มการเล่นที่ ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วแพ้ไป2นะครับทำเงินได้ไป 2 รอบเนาะส่วนผลงานเป็นทีมเยือนนะครับก็ชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ทำเงินไปได้ 2 ครั้งเช่นกันนะครับวันนี้เวสต์แฮมเนี่ยมาในราคาครึ่งบวก1นะครับสกอร์สูงเนี่ยไป 2.5 กันเลยทีเดียวเนาะด้วยความที่มันห่างดิวิชั่นกันค่อนข้างเยอะนะครับเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะต้องสร้างขวัญและกำลังใจเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆเนาะถ้าเก็บชัยนัดนี้ได้เนี่ยก็น่าจะต่อยอดความมั่นใจในพรีเมียร์ลีกได้อีกนะครับก็จิ้มไปที่เวสต์แฮมนะครับส่วนสกอร์เนี่ยน่าจะมีเกิน 3 ลูกครับเราไปต่อกันที่ซีรีอาอิตาลีนะครับอูดิเนเซ่ทีมอันดับ 7 ของตารางเจอเวโรน่านะครับทีมอันดับ 18 ของตารางนะครับคู่นี้แข่งเวลาตี 2:45 นะเรามาดูความพร้อมของผู้เล่นนะครับทางด้านเจ้าบ้านอูดิเนเซ่นะครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บคือเจราร์ดเดโลโฟนะครับแล้วก็อดัมมาซิน่านะครับส่วนทางทีมเยือนเวโรน่านะมีผู้เล่นติดโทษแบน1คนนะครับพาเวลโดวิโดวิกนะครับผมโทมัสเฮนรี่นะครับซิเมโอเน่เวอร์ดี้นะมาโกดาวิด ฟาราโอนี่นะครับก็มาดูความพร้อมของผู้เล่นแล้วเราก็มาดูแผนการเล่นกันนะอูดิเนเซ่เจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ 3-5-2 นะครับก็ยังมี key man นะมีวอลเลสนะมี เบโตนะครับที่ยังเป็น key man หลักนะที่คอยสร้างสรรค์เกมให้อูดิเนเซ่นะครับส่วนเวโรนาก็ยังมี ลาโซวิกนะครับผมที่เป็นคอยเป็นคนปั้นเกมนะครับก็มาดูสถิติของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยนะเจอกัน 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยก็อูดิเนเซ่ชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับเวโรนาก็ชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของอูดิเนเซ่นะผมนับแค่เป็นเกมที่เป็นทางการนะครับก็ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 นะทำเงินไปได้แค่เกมเดียวนะครับส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับก็เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมเลยทีเดียวนะเรามาดูฝั่งทีมเยือนเวโรนากันบ้างนะครับ5 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะทำเงินไปได้ถึง 4 เกมกันเลยทีเดียวนะครับฟอร์มเวลาไปเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ ชนะ 1 และแพ้ไป 4 นะครับ แต่ผมดูสถิติโดยรวมแล้วปีนี้อูดิเนเซ่เนี่ยยิงในบ้านน้อยมากนะครับ 5-6 นัดล่าสุดนี่ยิงไปแค่ลูกเดียวทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้อูดิเนเซ่เปิดมาในราคาเนี่ยต่อครึ่งลูกนะครับ สกอร์สูง 2.5 นะผมหยอดเวโรน่าสวนไปเลยละกันนะครับ แล้วก็แทงสกอร์ต่ำนะครับ เราไปที่ลาลิก้าของสเปนกันต่อเลยนะครับบียาร์เรอัลอันดับ 5 เปิดบ้านรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน่นะอันดับ 9 ของตารางคู่นี้แข่งเวลาตี 3นะครับ เรามาดูความพร้อมของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บของทางเจ้าบ้านบียาร์เรอัลเนี่ยมีนิโคลัสแจ็กสันนะครับ มีกิโก้นะ มีจิโอวานี่โลเซโซนะครับ มีอัลฟองโซเรดาซานะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนราโยเนี่ยมีแค่ออสการ์วาเลนตินนะครับบียาร์เรอัลเนี่ยน่าจะมาในแผนการเล่น 4-3-3 นะครับ key man หลักก็ยังมี โมเรโนนะเชลาดโมเรโนนะครับ มีแบ็กซ้ายจอมบุกนะครับโมเรโนนะก็เป็น key man หลักๆของบียาร์เรอัลมาณช่วงนี้นะครับเชลาดโมเรโนก็เป็นดาวซัลโวของทีมด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งราโยเนี่ยก็มีพาราซอนนะครับที่เป็นทีเด็ดนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบนะครับฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีม 5 นัดที่ผ่านมานะครับก็เจอกัน 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งบียาร์เรอัลเนาะชนะไปได้ 4 ครั้งแล้วก็เสมอไป 1 ครั้งนะครับราโยเนี่ยไม่ชนะเลยใน 5 นัดล่าสุดนะครับฟอร์ม 5 นัดของบียาร์เรอัลเนี่ยชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดนะครับแล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับทำเงินไปได้ 3 ครั้งด้วยกันนะฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 นะครับก็แพ้เรอัลมาดริดไปล่าสุดนี้นะครับเป็นฟุตบอลสเปนิชครับเป็นฟุตบอลถ้วยแล้วกันนะครับก็นำมาดริดครึ่งแรกไปก่อน 2-0 นะครึ่งหลังนี่ไม่รู้ไปโดนอีท่าไหนนะโดนรัว 3 ลูกรวดคืนเลยนะครับก็สามารถทำเงินไปได้ 4 เกมนะครับบียาร์เรอัลฟอร์มในบ้านนี่ยังเชื่อใจได้เสมอนะครับก็มาดูราโยมั่งนะชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะครับทำเงินไปได้ 2 เกมนะครับฟอร์มนอกบ้านเนี่ยดีขึ้นมาหน่อยนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ก็ทำเงินไปได้ 2 เกมเช่นกันนะครับวันนี้บียาร์เรอัลเนี่ยเปิดมาในราคาครึ่งลูกควบ1นะครับสกอร์สูง 2.5 เนี่ยก็แอดไม่คิดมากเลยนะแอดก็หยอดไปที่บียาร์เรอัลอยู่แล้วนะสกอร์สูงก็วันนี้ก็ต้องน่าจะมีนะครับเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับไปกันที่โปรตุเกสนะวิกตอเรียกิมาไรส์ทีมอันดับ 7 ของตารางนะครับเจอกับชาเวสทีมอันดับ 8 ของตารางครับคู่นี้แข่งเวลาตี 35นะแข่งดึกหน่อยนะครับก็มาดูความพร้อมของผู้เล่นทั้ง2ทีมนะทางเจ้าบ้านมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 4 ตำแหน่งนะครับมีโทมัสฮันเดลนะมีเตียโกซิลวานะครับมีเซเฟเรรานะครับมีอันเดรนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนชาเวสแฮกเตอร์เฮอร์นันเดสนะครับเรามาดูแผนของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะทางวิกตอเรียกิมาไรส์เนี่ยน่าจะมาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะครับก็ key man หลักๆก็มีแอนเดรนะ อาเมนดานะครับแล้วก็มีซิลวานะก็จะคอย สร้างความปั่นป่วนให้กับทางทีมเยือนนะส่วนชาเวสเนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็มีเทเซรานะครับมีเฮอร์นันเดสนะที่เป็น key man นะครับที่น่ากลัวละกันล่ะผมว่านะเรามาดูสถิติของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยเป็นวิกตอเรียกิมาไรส์นะครับที่ทำได้ดีกว่านะชนะไปถึง 4 เกมนะชาเวสเนี่ยชนะไปได้แค่เกมเดียวนะครับส่วนฟอร์มกิมาไรส์เนี่ยไม่ต้องว่า 5 นัดล่าสุดเอา 10 นัดล่าสุดเลยนะครับชนะได้แค่เกมเดียวแค่นั้นนะนอกนั้นออกไปทางเสมอกับแพ้นะครับผมถ้า 5 นัดเนี่ยก็คือเสมอได้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับทำเงินได้แค่ครั้งเดียวครับส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ย5นัดล่าสุดเนี่ยคือชนะ1นะเสมอ 3 แล้วแพ้ไป1นะครับทำเงินได้อยู่ 2 ครั้งด้วยกันนะส่วนชาเวสก็ฟอร์มก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน 5 นัดล่าสุดก็เสมอ 3 แพ้ไป2นะครับทำเงินได้แค่ 1 ครั้งนะครับส่วนฟอร์มเวลาเป็นทีมเยือนเนี่ยเสมอ 4 เลยแล้วแพ้1นะครับใน 5 นัดหลังสุดนี้ก็ทำเงินไปได้ถึง 2 ครั้งนะวันนี้เนี่ยกิมาไลส์เนี่ยเปิดมาในราคาครึ่งลูกนะครับสกอร์สูงเนี่ย 2.25 นะแต่ผมว่าวันนี้ผมหยอดไปที่ชาเวสนะผมลองเลยนะครับส่วนสกอร์สูงเนี่ยผมคิดว่ามีแหละ 2-1 2-2 น่าจะมานะครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม 4 คู่วันนี้เรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะคู่แรกนะครับ เอฟเอคัพ ดาร์บี้เค้าท์ตี้เจอเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมมาในราคาครึ่งบวก1เนาะสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งนะครับผมก็หยอดไปที่เวสต์แฮมแล้วก็หยอดไปที่สกอร์สูงด้วยนะครับคู่ที่ 2 นะกันโชซีรีอาอิตาลีนะครับอูดิเนเซ่เจอเวโรน่านะครับอูดิเนเซ่เนี่ยต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับสกอร์สูงเนี่ย2ลูกครึ่งนะแต่อันนี้แอดเห็นต่างนะแอดสวนเลยนะครับไปที่เวโรน่าแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่3บียาริลนะเจอราโยบาเยกาโน่นะครับวันนี้บียาริลเปิดมาในราคาครึ่งบวก1นะก็สูงไปที่ 2 ลูกครึ่งนะครับอันนี้แอดก็ให้บียาริลนะแล้วก็หยอดไปที่สูงนะครับส่วนคู่สุดท้ายวิกตอเรียกิมาไรเจอกับชาเวสนะครับผมก็กิมาไรเปิดมาในราคาครึ่งลูกนะสกอร์สูง 2 ลูกคู่2ลูกครึ่งนะครับก็สวนไปที่ชาเวสแต่ให้สกอร์สูงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังการวิเคราะห์ของทีมงานมุมบอลเต็งนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วย Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำผลงานดีๆกันต่อไปนะใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับขอบคุณมากครับ